สบายดี มื้อนี้มาพบกับอาอีกเนาะ มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดเอา ปลาคอ กำลังหาเหยื่อปลาคออยู่ มาพร้อมกับทีมทีมงานนักล่าคือเก่า
ลากจีดอก่อนจังนั้นค่อยเอาปลาข้อ
<laughs> บ่แม่นนักฮ้องใต้ดินนะเฮ้ย
คือกันแหละ
มาขุดจีเราเนาะ เอามาเบิ่ง เอาไปใส่เบ็ด ขุดอยู่สวนสวนปาล์ม
แกก็บอกเอาเสียมเข้ามาเลย เอาเสียมมาเลย
แฟนการขี้ค้านขุดเนาะ
ก็เลยออกมา
จักหน่อย
ในนวดมัน
ให้น้ำหอยบ่ลงเห็นไหม
ตัว แล้วได้เห็นบนก็มามันกันเจอเหิงดูเลย จับอันนี้อ่านนะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ขึ้นมานะ เห็นหนวดอะ
เขียวนะเขียวนะกวดกวด ออกเตะ
กันเจอเหิงโคตร
โตผมกันเจอเฮงไงนะ
แนวตาย
แล้ว
เออจะไปถีมทีนี้มันเข้ามาหั่นนะ
ฟ้าได้จี
ลองสูตรมา
พวกมันนี่
เจอเชื่อไปปอมันเตือนมั้ย ทีนี้ก็กมาคำว่าหลายเจ๊หยอ
เออมันดีดได้นี่
เป็นยัง
เออเขียนชีเหือจะล้ำมก
บ้าเนาะ
วิธีใช้นะ ปักดีๆเลยถึงตัวเยอะบ่อยู่เลย
มาอยู่แต่เจอ
<laughs>
มันดีเนาะกูฮะ ไปจอยออตาเลยเจอกันไปอยู่
จอยกันหวานบาท
อ๋ออ๋อเลือดยังอืด
จะออกมาเลย โอ้ยช่วยแฝวแม่งก็อยู่กันสิ
อ๋อพอได้เอาดูนี่คือ
หาอันบาทสิโอ้
ใช่นาใช่ด้วย
ไม่นากันสิ
แค่นาก็เอ็จังหัวได้ ผู้มาเชียนไปเดียนสิ
ต้องเซ็น
โอเคโอเค ปักดีๆ
ซ้ำนี่
งับผม
นี่นะ ตัวใดมามากินกะจวบ เกาะปาก ว่าคันน้องมีกกไม้อันนี้คำคักหน่อยเนาะโหมเนาะ
เสียแม่ต้นหนุ่มใช่ไหมยามตาราง เห็นดีมันช่วงเห็น
วิธีใส่
เอาไปเออเลยนะ
ตัวพื้นเลย
ตัวอยู่ใน
ได้ไหม
ตอนนี้ก็ถ่าปลามาทึก
นี่จะไปจับเบ็ดมันได้จับเบ็ดจับเดือนมันได้ เออ
ดูนี่
ปลาฟู
จับฟองเดือนนี่
เจอ
กำลังมาเบิ่งเวท ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ยังบ่มี วี่แววเลย ตัวนี้ได้แล้วเนาะโอ้โห เจอกูมึง นี่ ฮ่าฮ่า <laughs> ได้ตัวหนึ่งเนาะ เฮ้ย เห็นบ่ ได้ตัวหนึ่งแล้ว มาตัวแรกตัวแรกของเขา เจ็บโตมึง เป็นอาหารกูแล้วมือนี่ ได้ตัวหนึ่งแล้ว เป็นคน ไล่ไปเอาปลาปลาทึกเบ็ดด้วยนะแข่งกันไป เราผลงานของมือนี้นี่
ที่หน้าเมื่อแม่
เห็นเนาะ
แต่การกวนลมเร็ว
ปลาคอปลาคอ ปิงเนาะ
มาได้ ที่หน้าเมื่อวะเรือ
เมรนาโคเลย
ทึกเบ็ด
ตายคนเจ้
กำลังปิ้งอ่ะ
ถ้าก็เยอะยก
พอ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 
บอ
กำลังปิ้งอ่ะ
ง่ายเยี่ยม
อุ้ย ปลาขอจอยแห้งเนาะ
เซฟเยินเนาะอันนี้เนาะ
ใหญ่
วิธีฆ่า
ใหญ่แต่หัวเนาะปลานี่ก็ได้
ปลาลมดี คือเจ้าของ
แซ่บแซ่บแน่นอน
ที่เจอมาซักที่โชคมันน่ากลัว
ปักไม้ใช่ก่อนนะ
สงสัยคือคนได้เนาะ มีแต่หัวบ่ฮู้บ่ฮู้หยังเนาะ
เห็นมันแซ่บเลย เห็นมันเกมก็
โอ้ไอ้นี่มันฟรีนะเนี่ย พอ
ฟ้าฮิ
ไม่เฟื่อหลายเองเชื่อกาเกลือเนี่ยเฮงเนี่ยเหรอเสียคือตัวเองซุนบ่ว่าไม่พูดไอ้
ไอ้ชุน
บ่
ซุนเนี่ย
ตัวเลยตัวสีทองเลยเนาะ
ตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้ให้หนวดยาวๆนี่
หนาแกงเยอะๆนะ
เยอะเยอะกันเยอะตัวหัว มันเต้ เม็ดไปก็ขอนะ
ปลาปางไหม
หาโต๊ะหรือเปล่า
เออปลาปางเชียไม้ปิงก็ได้จึงคัก เขาเห็นปลาอยู่เนี่ยเจอนะ มันกัดกัดอยู่
ป้ากี่เบียดทั้งเลยตัว
ยังเด้อ
ทั้งตัว
นี่
ไปละคนหัว หัวไปละ
โอ้
ไปละตัวมัน ไอ้เต้ย มาเสื้อล้างนี่นะแม่แต่ป้าขอกัดตัวมันไปแล้วเนี่ย
เหลือแต่หัว
เหลือแต่หัวมัน
ปลาคอกัด แน่ ต่อลาย เฮ้ย เออ
สุกละไก่สีสุกละ
แปลว่าอย่างเป็นมัน